แซลมอน2ชิ้นไปเลย ราดน้ำปลาร้าฉ่ำๆ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนวันนี้กินยำแซลมอนด้วยกันนะครับแล้วก็มีผักมีขนมจีนมาด้วยแล้วก็มีสาหร่ายอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากินแซ่บๆไปด้วยกันวันนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เรียงตัวอาหารนะครับออกมาแยกวันนี้เรายำรวมกันไปเลยเราจะได้กินแบบแซ่บๆกันไปเลยนะครับโอ้ยน้ำลายไหลมากทุกคนวันนี้น้ำยำแบบว่าดูสิ เป็นจงๆแนวนี้โอ้ยเป็นตะสดแสบนะครับไปเดี๋ยวเราไปกินกันด้วยกันนะครับทุกคน มาครับทุกคนเรามาเริ่มกินกันเลยครับทุกคนมันน่าอร่อยมากยำโดยวิธีการก็คือเอาน้ำปลาร้ามาครับแล้วก็ใส่พวกเครื่องต่างๆลงไปวันนี้กี้แบบว่าเน้นเป็นแบบหอมแขก ชอบกินหอมแขกครับ อร่อยมันหวานหวาน นี่คำแรกครับทุกคน หอมแขกหวานมากไม่ฉุนเลยครับ ส่วนตัวนะแต่บางคนก็บอกว่ามันฉุนมากไม่ไหวเพื่อนพี่ก็มีนะไม่กินหอมแขกครับ อร่อยมาก แซลมอนคือแบบว่าดี ถ้ามันยังไม่เปรี้ยวมากเราก็บีบมะนาวเพิ่ม เนี่ย มีผักมาด้วย เรามีขนมจีนมาด้วยนะครับ เผื่ออยากเป็นแบบว่า เหมือนตำยำขนมจีนอย่างเงี้ย เอาสาหร่ายมาห่อขนมจีนก็ได้ อย่างเงี้ย อ้ำครับทุกคน อร่อย ที่ใส่เป็นไหลบัวด้วยนะทุกคน ลาดิสครับ อร่อยมาก มันฉ่ำๆเหมือนหัวไชเท้าแหละ กด <laughs> มองดูเอ๊ะกดอัดหรือยังโอเคกดอัดแล้วครับ <laughs> ทุกคน อร่อยมากครับกินเป็นยำแบบนี้ก็อร่อยนะ แต่ว่าน้ำปลาร้าเราจะทำแบบเข้มข้นมากไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าทำเป็นแบบนี้มันต้องแบบว่าเจือจางสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีการเติมน้ำลงไปในน้ำปลาร้าสูตรปกติของเราก็ได้หรือถ้าเป็นน้ำปลาร้าเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นสูตรยำก็คือเขาจะปรุงมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองหาดูได้ครับ แซลมอนมันฉ่ำ แซลมอนกับสาหร่ายนี่มันเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันนะทุกคนเนาะ แรดิช วันนี้รสชาติอาจจะไม่เผ็ดมากนะครับกำลังดีกำลังกินแบบได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย อร่อย ขนมจีนก็เข้า สาวกปลาส้มต้องชอบ <laughs> ปลาส้มแซลมอน หอมแขกนะครับเนี่ย เฮ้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  ถ้ากินหลายๆชิ้นพร้อมกันก็จะมีแบบหืนหืนขึ้นบ้างครับแต่กี้ชอบ ซีไปเรื่อย แซลมอน2ชิ้นไปเลย ราดน้ำปลาร้าฉ่ำๆ นี่สาหร่ายนะครับ ไม่รู้เป็นอาหารชนชาติไหนละ ปลาร้าแซลมอนสาหร่าย ทุกอย่างรวมกัน วัฒนธรรมการกินมันก็ หมุนเวียนไหลเข้าหากันได้นะครับ คือเยอะมากทุกคนแซลมอนวันเนี้ย เราซื้อแบบเป็นเกรดซาซิมิมานะครับแล้วเราก็เอามา แกะ <laughs> เพราะว่าเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอามาแกะ เนี่ยขนาดไม่เผ็ดนะ ก็พริกประมาณสัก20กว่าเม็ดได้ ต้วยน้ำมัน ต้วยน้ำมัน <laughs> ให้ทุกคนครับ ตึงตึงอ่ะคำส่งท้ายครับทุกคนอิ่มแล้ว <laughs> จุ๊บจุ๊มจุ๊มน้ำปลาร้า คำสุดท้ายของกี้แปลว่ายังมีต่ออีกหนึ่งคำ <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนกับยำแซลมอนวันนี้อร่อยนะครับแต่ว่าเรายำกันเยอะมากจริงๆกินไม่หมดนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปกินต่อนะครับผมมื้อถัดไป <laughs> โอเคไม่ทิ้งแน่นอนนะครับผมอ่ะกินแซ่บกินนัวไปด้วยกันนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงเวลาของการกินข้าวหรือเวลาอื่นๆของทุกคนที่มาดูกี้นะครับขอบคุณที่มีความสุขร่วมกันไปเรื่อยๆนะครับผม งมตี <laughs> วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินแซลมอน อร่อยมาก <laughs> บ๊ายบายครับ